ริจาคโลหิตรับบริจาคโลหิตช่วยกาชาด ถือว่าปีนี้จะเป็นการส่งมอบของปี 2567 นะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าเราก็จะเริ่มต้นปีหน้าฟ้าใหม่เนาะก็จะเริ่มต้นปี 68 ซีซีเฉพาะปี 67 ปีเดียวนะครับ แล้วคาดว่าวันนี้อีกหนึ่งวันเนี่ยคงจะได้เกิน 52,000 ซีซี ถ้าได้เกิน 52,000 ซีซีวันนี้เราจะทำยอดรับบริจาคเลือดปี 67 นี้ทะลุ 1,400,000 ซีซีครับ ยังไม่พอนะครับ สิ่งที่นอกเหนือกว่านั้นเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายอย่างมาก เป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงว่าเยาวชนยุคใหม่ เด็กๆรุ่นใหม่ของเรานั้น จะมีแนวคิดที่ ก้าวล้ำยุคจริงๆ นอกจากบริจาคโลหิตแล้วนะครับ ยังมีผู้บริจาคอวัยวะ และก็ดวงตาให้แก่สภากาชาดไทยอีกจำนวนหนึ่ง ได้แก่บริจาคดวงตาจำนวนทั้งสิ้น 1,791 ราย ยังมีบริจาคอวัยวะอีกนะครับ เฉพาะบริจาคอวัยวะนี้ก็ 1,683 รายครับ ซึ่งกิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นมาได้ก็ด้วยความร่วมมือของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ร่วมกับสโมสรโรตารี่พิษณุโลก เหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลก โรงพยาบาลพุทธชินราช ตลอดจนความร่วมมือจากหน่วยงานองค์กรทั้งภาครัฐภาคเอกชนประชาชน บุคลากรของเราได้ร่วมกันทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้จนกระทั่งบรรลุตามเป้าหมาย ในโอกาส ที่เราดำเนินการมาครบปีนี้ สิ่งที่เราคาดหวังว่าในอนาคตปีหน้าเราจะมี 1,400,000 ซีซีแล้ว ยังคิดว่าเราคงจะต้องประชาสัมพันธ์
วิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามในวันนี้ เหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกขอขอบพระคุณในน้ำใจอันเป็นกุศล ของผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน เนื่องด้วยในปัจจุบันประเทศไทย มีผู้ป่วยที่รอรับการรักษาอยู่เป็นจำนวนมาก การให้เลือดทดแทนโดยการบริจาคโลหิตและอวัยวะ จึงสามารถช่วยส่งผลให้ผู้ป่วยเหล่านั้น สามารถกลับมามีชีวิตที่ปกติสุขในสังคมต่อไปได้ เหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกขอร่วมเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญในการทำความดีด้วยหัวใจ ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรม บริจาคโลหิตช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ 103 ปี 1,300,000 ซีซีเพื่อสังคม ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามอย่างต่อเนื่องตลอดไป